เงินดิจิทัลเฟส 2 กลุ่มผู้สูงอายุรับเงิน 10,000 บาท ตรวจสอบเงื่อนไขล่าสุดใครลงทะเบียนแล้วมีสิทธิ์บ้างครับ ล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ออกมาย้ำอีกรอบหลังครม.มีมติแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 2 ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในช่วงวันตรุษจีน 29 มกราคมนี้นะครับ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐที่มีสัญชาติไทยอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยจะจ่ายเงินให้กลุ่มเป้าหมาย 10,000 บาทต่อคน และจะเร่งจ่ายในเดือนมกราคม 2568 ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ครับสำหรับเงินดิจิทัลเฟส 2 ได้คัดกรองผู้ได้สิทธิ์เสร็จแล้วนะครับจำนวนประมาณ 3.2 ล้านคน ซึ่งก็น้อยกว่ากรอบวงเงินที่ได้ตั้งไว้ 4 ล้านคน ซึ่งกลุ่มนี้นะครับจะใช้งบประมาณ 3.2 หมื่นล้านบาทด้วยกันครับ ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 จะต้องมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ในเดือนที่มีการลงทะเบียน เป็นประชาชนที่มีอยู่ในทะเบียนบ้านสัญชาติไทยครับ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่จะได้รับเงินก้อน 10,000 บาทเฟส 2 จะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นนะครับ ผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐหมดสิทธิ์ในรอบนี้นะครับ ไปรอลงทะเบียนในรอบที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ทั้งนี้ได้ตัดสิทธิ์คนที่ได้รับเงินเฟสแรกไปแล้ว รวมถึงกลุ่มเปราะบางด้วย จะต้องไม่มีรายได้เกิน 840,000 บาทต่อปี ไม่มีเงินฝากทุกบัญชีเกิน 500,000 บาท ไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐบาล และไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐบาลครับ โดยในเฟส 2 นี้นะครับก็จะแจกเงิน 10,000 บาทผ่านพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ทางกรมบัญชีกลางจะเร่งจ่ายเงินครั้งแรกภายในเดือนมกราคม 2568 นี้ครับ ในกรณีที่จ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรก ก็จะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำให้อีกนะครับ ให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 3 ครั้งด้วยกัน เมื่อพ้นกำหนดการรีทรายหรือโอนซ้ำในครั้งที่ 3 แล้ว รัฐจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย และก็ถือว่ากลุ่มเป้าหมายนี้ไม่ประสงค์รับเงินนะครับ